สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามีช่อง เอฟ เอฟ ซี Channel กันอีกแล้ว แล้วนะครับ ตอนนี้เราคือ วันนี้ว่าจะมาเล่นแรงสองหนึ่งกันนะครับผม โห มีแต่คนตึงๆ จะไหวไหมผมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไหวไม่ไหวครับ ไปดูกันครับผม ตอนนี้ก็ไม่อยู่ใน <coughs> แรงแล้วนะครับผม สู้เอาตัวรอดสู้ยังมีสไตล์ กูจะไปตายก่อนเพื่อนหรือมึงจะตายก่อนกูเพื่อน แล้วผมขอปรับ ไอ้เจ้านี่ เออ ลงตัวไหนดีนะ ลงตัวนี้แล้วกัน โอเค ไป พร้อม เอาค้างผมค้าง พยายามปรับเสียงลงนิดนึง โอเค ฟังเพลงไปด้วยเล่นไปด้วยแล้วกัน จะไม่ได้ตึงเครียดอะไรนะ แต่ว่าจะไม่ได้ตึงเครียดอะไรครับ ตอนนี้ก็คือแบบว่า โอ้โห เจอคนแล้วอ่ะ ตอนนี้เราได้ไอวอลมาหนึ่งลูกครับผม ตอนนี้เราไม่ได้อะไรกันเลยนะครับ ฟังเพลงมาเรื่อยๆครับ เชิวๆสวยครับ ซองพวงครับ ไปจัดการมันกันเลยทุกคน พอดีเมื่อเอารหัสหลักมานะครับ รหัสหลัก <coughs> รหัสหลักเป็นลงแรงแล้ว แรงแดงแล้ว คือเอามาแล้วกลัว กลัวแรงตกไง เออ ใช่ กลัวแรงตก สวยครับ ได้สกิลหนึ่งฟรี โอเค หนีแล้ว สวย ตอนนี้ผมเป็นหวัดนิดนึงนะครับทุกคน โอ้ ผมเข้าไม่ได้ เอาเป็นอะไรวะ ผมมันหล่อนนะครับทุกคน เอาไม่ก็ได้ อีกเกมหนึ่งแล้วกัน แก้มือ แก้มือ ไม่เมื่อกี้แบบคือจะเลี้ยวเข้าก็ไม่เลี้ยวเข้ามั้ง คือไม่ไหวเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> แต่ร้านชิวคอฟฟี่หนึ่งชิว ไปกันครับผมเจ้ายาครับไปรู้ <coughs> ไปเข้าที่รอเกมเข้ามาเลยนะครับผม อ๋อเล่นไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะตอนนี้คือชิลมาก ถ้าผมเอารหัสหลักผมมาก็ผมอันดับหนึ่งนะ เห็นไหมทุกคนมันเจอบอทเนี่ยมาเดียวสุดยอดเลย ดีเอาที่หนึ่งให้ได้เลย ตามนี้เอาใหม่ละขอที่หนึ่งก็พอ ขอที่หนึ่งก็พอนะ อ้าวผมยังไม่ทัน ไปกันเลยครับผม สู้อย่างมีสไตล์ เปลี่ยนเพลงให้มึงเออไม่ใช่ดิปรับเสียงแค่นึง ลงเหมือนเดิมฮะตอนนี้คือเราต้องลงเหมือนเดิม โอเคเอาละ <coughs> ฉันชื่อตรู ไปตบตัวนะครับพี่น้องประชาชน เราไปตบตูกันเลยนะ อันนี้ผมจะไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บเลยนะเจอตัวตึงแล้วก็จะไล่เก็บไล่เก็บ คือมือมันมากทุกคน รู้ว่าได้ที่สองได้ที่สามแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคแล้วครับเราได้คามานะ คานี้ สอบเก่งแล้วก็ ยิงอะไรวะพื้น อันนี้ไม่ได้ถาวรนะครับอันนี้คือ เช่าเขามานะ โอเคตอนนี้ <coughs> จะเงียบบางช่วงนะครับเอ้ยบางช่วงว่าสั้นบางช่วงเออ เพราะว่ามันจะได้ใช้สมาธิเล่น ใครอ่ามาเล่นไออ่ามาเล่นเกมกับผมนะครับมาแบบแกล้งผมได้นะครับ ไอ ดี ก็ขึ้นตามหน้าจอนี้นะครับผม ก็ชื่อราชาไก่ต้มนะครับผม แต่มาเล่นรหัสสำรองก่อนครับ เล่นหัววันนี้เล่นหัว ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สำหรับช่อง เอฟ จี ด้วยนะครับ อืม น่าสนใจ จะให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เด้อ รหัสนี้ไม่ค่อยได้เติมเลย เติมตอนรหัสหลัก ไปดีกว่า ร่างคนกับครับไปพลิกกันเลย มีไหม ไม่มีเนาะ
ขอมาจัดให้ครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากโชคช่องมงคลและพี่บอลเชิญยิ้มครับผมฝากไปด้วยที่
โอเค
ทางช่อง YouTube Joker Family นะครับผมต่อล่อก็ คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา
เออ เพลงเขาก็สนุกเนาะ
เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้จะทำอะไรให้เธอมองมา
รหัสใหม่ไม่มีท่าเลยเห็นไหมทุกคน
Let's go
โอ้ระเบิดไปยิงนะครับ <coughs> พอดีจะเป็นหวัดนิดนึงนะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก จะร้อนจะหนาวจะร้อนจะหนาวอยู่ตรงนี้แหละ
ว่าเราเล่นโปกตลาดตามจีบเธอมาสักพักเธอไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีล่ะครับเธอไม่ประทับหัวใจเอ้าและฉันจะทำไงต่อไอ้เรามันลุกไม่รออยากโทรศัพท์ไปหาก็เพราะเธอทำเป็นมิสคอทักไลน์ก็ไม่เคยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญ
ไม่มีคนเลยเหรอ ฮัลโหล
บอกมุกฮักดังปะอารมณ์จะอดเธอยิ้มแก้มตุย
เอา เสียใจนะ เราเสียใจนะนาย นายไม่มายิงเราเลยนาย
ใจเอ๋ยทนไม่ไหวอกหักดังปะอารมณ์จะอดเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยของพระไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลาแล้วแก้มขึ้นมาสาดมันลงคอ คนไม่ชอบทำไง
เดี๋ยววิ่งไปใกล้ๆดีกว่า
อะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้จะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
อะไรให้เธอมองมา ไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้จะทำอะไรก็
ว้าว
ลูกตาเธอไม่ชอบทำอะไร
คิวหนึ่งมาแล้ว
จะไปครอบครองเธอมา
สวย
ขอบคุณสี่ล้านวิวด้วยกันแล้วกันนะครับผม เฮ้เฮ้ เธอบอกว่าไม่สนุก จนหน้าฉันเบื่อมันตกของฉันทางเองแล้วเธอก็เงียบสนิทเสียงแอร์ก็ดังสนั่นทำไมในตัวฉันถึงอยากจะรักแค่เธอ
เอา สวย
ทำไงต่อให้เรามันลุกไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็นมิสคอ
อันนี้ก็น่าจะตึงนะเล่นเป็นนะ
ใจว่าเธอรำคาญ
เจอคนเล่นเป็นทุกคนเนี่ย
ฉันจะคงไม่หันมาบอก
เนี่ย
ดังเพราะอารมณ์ต้องเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไร
ล่างหัวเบาๆล่างหัวเบา
ชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหวอกหัก
ๆดังฟังมาลงปอกกระเจอยิ้มแก้มปุย มันติดปากทุกคนมันพาร้องเฉย
ตลกไม่คือตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ไม่เข้าตา
เอาง่ายๆอะ
ไม่ชอบทำไร
ง่าย
ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมาคนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่
สวย
ทำอะไรก็ลงลงตาชื่อไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้
ไอ้เหี้ยแม่ง เล่น เอ็ม พี เอาลูกกระสุนสองพองมาทำไม
คนไม่ชอบทำไรแล้วก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาที่เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็
ไปข้างล่างก่อนดีกว่า
ที่เธอไม่ชอบทำไร
ไฮไลท์ต้องมาแล้ว
อะไร
ยิงแบบชิวๆครับพี่น้อง นัดแรกไม่เป็นไรนัดสองไม่เป็นไรนัดสามไม่เป็นไรนัดสุดท้ายเฮีย
ขอกันขึ้นมาด้วยกันแล้วกันนะฮะสำหรับเพลงนี้คนไหนที่รู้ตัวว่ากำลังโสดอยู่ช่วงนี้ขอเสียงหน่อยเลย
อ่ะต่อแล้วกันบอกแล้ว
สาวโสดสาวโสดเอ้ย เตรียมตัวเตรียมตัว ไปไปเจ็บใจโว้ยที่รักควาย
ขอเจอปืนดีๆ สวยสองพวง
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันนั้นลงคอหรือมีพอพอพอกับความรักห่วยแตกทีทีทีเอายกขึ้นเทเทเทเดี๋ยวจะเซเซเซทุกวัน
ผมเอาควรเอานี่มาไว้นี่ เอ อ ผมว่าผมผมควรไปด้านข้างบนแล้วนะ
แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่ผี
โอ้โห ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ไม่เอาเด้อ
ไหน
เจ็บใจโว้ย ไปแล้วเจ้า
ที่รักควายอกหัก
เจ้าเลยจ้าอะไรก็ได้กูไอ้เหี้ยมันกูไปแล้วกูรีบพักกันแล้วเหนื่อยแล้ว
กรีชมมาสาใจโวยแล้วยัง
ตอนนี้คือน้ำมูกไหลมาก
ไว้ร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตา
หัวแตกครับพี่น้อง ซ้ำศพไปดีครับ
วัยรุ่นคนไหนยังไม่มาขอเสียงหน่อยเลย
ที่หนึ่งได้แล้วทุกคนใช่ไหมก็ไปดูหน่อยนะ ที่ที่หนึ่งไหมไอ้ไอ้ชื่อคุณตู่อ่ะ
ศาสตร์มันนั้นลงคอหรือไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกเทเทเทอายกขึ้น
ไม่รู้นะ
เทดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอ
ไม่รู้ว่าเป็นชื่อคนที่ชื่อตู่ไหม
ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีนี้
เอาแอคหน่อยละกัน เนี่ยยึดแอคอ่ะ
เจ็บใจโวยที่รักพังเจ็บใจฉันที่รักควาย
ไม่รู้ว่าจะชนะไหมตอนนี้ คือแบบชิลมากไง ตบที่หนึ่งได้อะ
รีช่องมาสะใจโวยแล้วยังไง ดื่มไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตา
เอา
ชื่นชอบเพลงไหนลองแนะนำขึ้นมาดูนะวันนี้
โอ้โห พี่น้อง ตายแล้ว ตายแล้ว สิบคิวครับ ก็คลิปนี้ก็สำหรับแค่นี้ก็พอกันแค่นี้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะไป อ่าหา ยู ไอ ดี ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซให้เมื่อกี้ไม่ใช่ขึ้นเฟซดิ พูดผิดขอโทษครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาให้ดูนะ โอกาสหน้าวันนี้ใหม่ได้นะครับ อ่า ตรงนี้เรา <coughs> ไม่ใช่ เออ กดมาที่เพื่อนๆนะทุกคน กดที่เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะบอก อ่า ไอ ดี ด้วยนะครับ สองศูนย์ศูนย์สี่ แปดสองเก้า หนึ่งสามหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ กดข้างหน้า นี่ครับผม ราชาไก่ต้มนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนอะ รหัสผมก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับผม ก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับ ตามมาดีเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้พอกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
ต่อให้ฉันต้องเสียฟอร์มหรือเสียศักดิ์ศรีก็ได้ แต่ยังไงฉันจะปก